พ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับสองสะนี้ป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยๆจังหน่อยเนาะเมื่อนี้เฮาพาพี่น้องมายังเนาะเทียน เพื่อนเพื่อนเขาเจ้าพี่น้อง เฮามาเยี่ยมยามถามข่าว ครอบครัวลูกสี่หลังจากเขาเห็นอยู่ในซ่องน้องนัดพี่น้องน้องนัดมาถ่ายเมื่อก่อน เมื่อนี้เฮาก็เลยสิมาเยี่ยมยาม เฮาสงสารครอบครัวเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดเห็นแต่ในคลิปน้องนัดว่าเสื้อกันยาวอิหยังก็บ่มีว่าซั่นพี่น้อง หนาวว่าซั่น เฮาสิมาเบิ่งว่าการเป็นอยู่เขาเจ้าแบบใดเนาะ อยู่กับไผบ่ครับ พ่อแม่ไปไสเบิดเนาะ ไปโรงหมอ เอาไปยังคือไปโรงหมอบัดนี้
สบายดีพี่น้องมาจากนี้
เขาสิเริ่มขึ้นเลยเนาะ ผมมีพ่อมีแม่ดอก จักพ่อพ่อแม่เขาจะไปใส่ เอา อยู่กันสักคนน่ะนะ
สาม
สามคน
เอ อ อีกคนหนึ่งเด้
ไปนำแม่
คนหนึ่งไปนำแม่ เออ คนหนึ่งไปนำแม่ จะนำมันหาย
เพิ่นน่ะเพิ่นก็ให้น้องนอนอะไรนี่
โอ้ เอากันเองเลย
นอนแบบนี้บ่
อืมตั้งแต่ตื่น
หากระตื่น เออ มาทำนี่บ่เอานอกนะ อืม เอานอก
อืมน้องก็เป็นตาแพงอะไร
อืม
อยู่กันสามคนนี้
อืม
พ่อแม่บ่อยู่
สบายดีป่ะลุงเนี่ยเลย
โอ้
สบายดีป่ะลุงไหม
สบายดี สบายดี
อืม เอาไหมเอาไหมผู้ทั้งหลังน่ะ
มาอยู่พี่
มานั่งพี่
มานั่งทั้งพี่เลย
สบายดีไหม
สบายดี
อืม
สบายดีมามาดังกัน
โอ้อยู่กันสามไอ้น้องเอากันเอง
แม่น
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังกันน่ะ
กินข้าวกับแกงเขียด
กินข้าวกับแกงเขียดเออ
อืมกินข้าวกับแกงเขียด
อืม
กล้วยน้องเฮ็ดต้นเต้นต้นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ตามภาษาเด็กๆพ่อแม่
หน่าเป็นยังไงล่ะ
พ่อแม่ไปไสก็ลอย
ฮะ
นางจับพูด
พ่อแม่ไปใส่เกาะ
ไปซื้อปุ๋ย
อื
เออ
ม เอามาเฮ็ดหยัง
เอามาใส่พริก
โอ
ป้ลูกบักพริกบ่
ปลูกมะพริกบ่
กับมะข้าวโพด
เออ ปลูกบักพริกกับบักข้าวโพด
อื ม
อืม
เขาเจ้ากระดูเนาะ
ปลูกมะพริกกับมะกะโพด
ปลูกบักพริกกับบักข้าวโพดปลูกในนานี่
อืม
เออ
ได้หามสวนใช้
มันจะหลุม
สวน
ถูกบ่
อืมอะไรใหญ่
อยู่ลม
ต้นอยู่นี่
ที่ว่าอันเห็ดหัวอ้อมไว้น่ะบ่
อืม
อืม
โอ้ เห็ดดีอีหลีเนาะ
อืม ต้องโดยพระสิว่าเออโดย ว่าเป็นอยู่บ่โดยน่ะ อืม
หนาหนาเจ้าเห็นยังนั่นน่ะ
ยังจะพูด
น้ำมันจับขูดบ่แม่นขี้ดื้อบ่น้ำมันจับจังขูด
เออ
ดื้อ
อืม ผู้น้อยนี่นะบ่หายบ่ห้องนอนเปียบอยู่
บ่ได้หายในห้องบ่เพิ่นน้อยๆ
เฮ้ย
อื
เทิงบ่จังไห
ม
อันนี้อยากนอนบ่นี่
แม่จะไปแต่ดนบ่ลอย
ตั้งแต่ตื่น
ก็ตื่น
แล้วไปเมื่อกี้นี่
เอ้าคนหนึ่งหัวไปแต่รถคนหนึ่งหัวไปเมื่อกี้แม่นบ่
อืม
ก็ไปเมื่อกี้นี่
อื
ไปเมื่อกี้นี่เด้งเด็ก
ม
ไปหามุง
หามึง
อืม
หาโมงเช้า หาโมงเช้าว่า
เออแสดงว่าบ่
หนังดีๆแน่
แสดงว่าบ่จักเลยอันนี้นะ ไอ้สิไปแต่หาโมง
อืมบ่อนอยู่อาศัยเออใครแต่มีไฟโซลาร์เซลล์เนาะ จังสิได้หุ่งคักๆกันเด้
แม่
อันนี้เป็นครัวเพิ่น
สละคือ
ก็คือว่าแหละแม่ก็มีแต่แม่ผู้เดียวเนาะลูกก็มีแต่ผู้ชายเนาะ
แม่
ผู้หญิงก็ยังน้อยๆอยู่
ถ้วยบ่วงด้วยจ้ะ
ถ้วยบ่วงเด้ ถ้วยบ่วงได้ลอย
อยู่นอก
เออ
บ่อยู่นอกหัวอยู่นอกอยู่ใน
อืม
นึกว่าบ่มีถ้วยมีบ่วงตัก
อืม
คันแม่นแม่เพิ่นอยู่นี่สิบอกให้เพิ่นทำความสะอาดอยู่บ่อนอยู่อาศัยเพิ่นนี่
อยู่ตักกิน
แม่นละ
คือบ่ดังไฟอยู่นอกจ้ะ
มันล้ม
อ๋อ
อื
ลม
ม
ทางนี้ก็ลมมาทางนี้คือว่านะเนาะ
บ่อนอยู่อาศัย เสียงหมอดเจาะว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเด็กๆย่านนั้นสนีพี่น้องเอ้ย
เอ้า
น้องน้อยย่านสนีคือว่าแล้วบ่เคยเห็นนั่นเด้
แม่น ที่แรกเขาว่าจะไปอุ้มไปอุ้มมันหาย
แม่น อื
หายเลยพี่น้องเอ้ย
ม
มาเยี่ยมยามครอบครัวเพิ่นน้องหนัดมามาเยี่ยมลูกสี่คนพี่น้องเอ้ย
แม่นลึกแค่
ลูกสี่คนแบบมีแต่ฝุ่นน้อยๆไล่ก้นกัน
พ่อหมอจังเปาะ เนาะหำ
อืม
นี่ได้มาอีวีกเลย
เขาเห็นแต่ในคลิป แล้วได้ยินแต่เสียงหมอดเจาะเฮือนเพิ่น เสียงอันนี้ล่ะนี่พี่น้อง
อะไรแหละ
ฟังเสียงไปแจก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 
หมอดเจาะ
ขนาดน่ะ
ไม้คาหลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ย
อ้า ว
จออยู่ไหนคุณ
ไม่ไม่ไม่ยู
อ้าวอ้าวอ้าว
มันเป็นในดอกใน
ค่า
อ้าว
ระวัง
เอาไม้ยังมาเห็ดมันคือเจาะแทน
อืม
ไม่วี
ไม่มี
ไม้วิก
โอ้ยต้นวีก
สนีเล่า ชีวิตเจ้าของว่าซั่นแต่ยังน้อยก็แบบนี้แหละว่าซั่น
แม่น แบบนี้แล้วเอาน้องพี่น้อง น้องก็ไล่ๆกันออกมาแบบนี้แหละ ถูกยากตะกี้ มาเห็นแหละเออ มาห้ามกินข้าวกับยังแต่เช้ามานี่ ฮะ
มีร้อยด้วย
เจ้า เจ้าป้อนเขาอีร้อยแน่แต่ว่ามันจะกินข้าวอะไรนะ
โมกปนเขากับปวงเศร้านี่
เออป้อนเขากับปู
อืม
กันตื่นมามีคนหยอกมามันก็หาย
อืม
เออ
อื
ตื่นมาแล้วต้องเพิ่นนั่งเซยอยู่บ่
ม
อืม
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 อืมเป็นตาแพงอะลี หน้าฮิตบุอยู่ เอาน้องชีวิตสนีตะกี้เพิ่นว่าแบบนี้แล้วเพิ่นน่ะ
แม่น
สดีสนีเราความในใจ
เอาเนาะ
อืม
ออกมา
สินกามิ้นแต่เหี่ยวน้องแล้วของน้องทำนี่นะเรียนเรียนเรียนกันแบบนี้ตะกี้นะ
อืม ความทุกข์ยากเนาะความลำบาก
น้องว่ามีแต่ผู้ดื้อๆได้ผู้ฮู้มีแต่น้องนัดได้ผู้ฮู้
แนวนั้นบ่
อืม ผู้ฮู้แล้วนั่ง
จับนั่นได้ยินถ้าพ่อว่าอยู่จับนั่งอยู่ไสก็นั่ง
นั่งเฮ็ด นั่งเฮ็ดละโง่ยละโง่อยู่แหละหัวใหญ่ๆไปวางไว้ใส่ก็นั่ง
<laughs> โอ้ย อืม
นั่งอมเมยก็ช่วยแหละ
จะคือคนปัญญาอ่อนว่าติ <laughs>
<laughs>
สนี่ยังบ่ได้เว้าเฮาเว้าก่อนเลยพี่น้องเอ้ยนั่งอมมือนี่คือคนปัญญาอ่อนนั่นแหละ <laughs>
อมเมย
ก็ยังดีอยู่เด้ยังน้อยแต่ยังน้อยบ่ดื้อเนาะใหญ่มาเฮาก็บ่ได้ปัญญาอ่อนได้ <laughs> อื
เนี่ยคนเขาว่าเราแนมหน้าแนมหลังอยู่
ม
อื
แนมหน้าแนมหลัง
ม
ผู้ใหญ่นี่บ่ได้เข้าโรงเรียนนี่ค่ะเอาน้อง
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ฮัม
โดย
อื
บ่ได้เข้าโรงเรียนเอาน้อง
ม
เข้า
อันนั้นได้เข้าโรงเรียนของปได้สั่น
เข้าแต่ผู้น้อยนั่น
ปหนึ่ง
ปหนึ่งบ่น่ะ
อื
ตอนก็กำลังแก้มแก้มวงกับปหนึ่งปหนึ่งน่ะเป็นแตกโตแหละน่ะ
ม
บ่เป็นประตู
โอ้ย
ตายแล้ว
ได้ละคะแนนน่ะ
อืม
เขาเฮียนกับบ่ตาย
บักฮามเอาน้องอยู่เบิดมื้อบ่กันแม่เฮ็ดเวียกอ่ะ เออข้าดอกผู้ชายก็รู้จักความซอยเลยซอยแม่
จักปีละหามกะ
สิบสอง
สิบสองปีบ่
โดย
อื
สิบสองปีแต่ก็ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่น
ม
ถูกเวียกเนาะ ก็ก็เป็นแบบว่า
แม่น
ยังก็แบบว่าเฒ่าน้อยเลยหั้นนะ
แม่นเอาน้อง
ก็คนกำลังสัตว์แล้วแบบว่ามาถูกแล้วมันสิหย่อลงพี่น้องเอ้ยมันสิใหญ่
บ่คันแบบ
ใหญ่บ่ บ่ทันกับอายุตัวเอง
บ่คันห่างน้องน่ะหมอก็ใหญ่ได้คันห่างน้อง
แม่น
คันเอาแบบคือแบบไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยนั่นน่ะ
มันแบบว่ามันมันงำงำกันเนาะ
สัตว์จวดๆเลยได้อืม
อืม ลูกสี่คนไปนำแม่ผู้หนึ่ง
แม่เอาไปนำ
อันนี้คือผู้น้อย
แม่
ปูวะปูวะ
มันไปเวียกไปงาน
พ่อกับแม่บ่อยู่
ถ้าบัดมามาโดยแบบว่า
บ่ได้นัดเนาะ
บ่ได้นัดหมาย แบบโทรศัพท์เพิ่นเขาเจ้าก็บ่มีอะวะ
แม่น แม่น
เขาก็มาซื่อๆเห็นในคลิปแล้วก็เลยมา ว่าสิมาหลายมื้อแหละลม
คิดเห็นแล้วก็สงสารพี่น้องเอ้ยอีต้นสงสารเพิ่น
ลมแห้งว่าสิมาหลายมื้อแล้วลมแห้ง
เหมือนธรรมดาเนาะมัน
มื้อนี้ก็เลยเงียบสงัดแล้วก็เลยมา
อืม
ลมบ่แห้งปานใด
ตาเห็นมังกล้องอยู่ผู้น้อยนะ ตามนมังกล้อง
ซ่านก็โอ้ยเอาไม้ไผ่บ่ไปเฮ็ดอันน่ะ
แม่นไม้ไผ่
ไปแต่ย่านเหยียบมันหลุดลงหลาย
ไม้ไผ่เห็ดมันก็บ่เฮิงดอกเนาะ
มันบ่ได้หมันเทียมแป้นสำยังเฮาซั่นนะ ระวังตกเด้ออย่าไปหาย่างนะเด้อ
ว่าแล้วบ่มีจะเอามาจะใช้เป็น
แม่นแม่น บ่มีเนาะ
ขนาดค้างเงื่อนคือเงื่อนเพิ่นยังเอามาอีกมาอีก
สำนี่ก็ยัง ปวก
ทางในเฮือนน่ะมีแต่อันนั้น
บ่
ขี้มอด
เว้าอีหลีติเฮ้ย
ส่องเบิ่งเลย
มาให้ส่งมา
นี่แต่ขี่หม้อขี่หม้อเต็มอยู่ใน ในผาตั้ง
อืม
เอาเอาผ้าตั้งคือไปใส่เอาบ่เนี่ย โอ้ไปยังสาดบ่มีติบักหำ ฮะ
บ่
ฮะ
บ่
บ่ว่า
มีแต่เอาฝาปูเอาเลย
สาดก็บ่มีว่าซั่นเอาผ้าปูเอา
เอาผ้าปูแล้วก็นอนเลย
ปูขี่หม้อ
อ๋อจะเอาผ้าตั้งขามเหมาะเจาะอะไร
พี่ ขี่หม้อ
อ๋อ
มาเหมือนกับปากกะก่อน
เหมาะเจาะเสาเฮือน
กองจนโพนนะพ่อ
โอ้ย แต่ย่ามันเขาหูขาตาแท้นี่นะ
แม่น
อืมบักทำอย่างเงี้ยคืออะไร
อ่าก็ปีนึกว่าห้ำเลยน่ะ
กะปากกะในเบิ่งน้ำมัน
ก็ปีคิดว่าห้ามว่าซั่น
ตอนนี้ บ่แม่นห้ำบ่ได้จีนจ้ะนะ
ขี่หม้อ
บ่
เมื่อไรก็เช้าตัวนั้นน่ะจนข้าวออกลอกอยู่
ข้าวออกลอก
ป้าด ห้อยแข้งขนาดนี้ก็อยู่ยากอยู่ท้องยันขี่หม้อเขาหูขาตา
กะกับมึงมันคือปกติจะคืออะไร
โอ้ยบักหลาย สะอาดกับบ่มีบ่ลูก สะอาดบ่มีแม่นั่น
สาดสาดก็มีดำพื้นดำได้แล้วสาดก็ได้
สะอาดเออ
อืม
เนี่ยนะ
ผ้าห่มกับผ้าห่มเขาเจ้ากับบ่ค่อยมีเนาะ
ตุกมันยังหำหนาวบ่ฮ้อนบ่ได้นะ
อืม
หนาว
อื
หนาว
อื
ม
ม
หนาวว่าซั่น
แต่มื้อนี้ยังบ่ได้ล่มเลยทุกคนเลย
แม่
แต่ละมื้ออารมณ์แห่งดี
จากกันยาวก็ คันว่ามีก็คือสิบ่หลายโตเนาะ ก็สิพอแต่ได้นุ่งได้เปลี่ยนเนาะ
น้อย
เสื้อผ้าหน้าแพรก็ได้
อืม
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสนีป่าเด้อพี่น้องผักเบิ่งผักส้มต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี